Do you want to build snowman? อ๋อ นี่เป็นครั้งแรกที่ป่านเคยเห็นหิมะนะ เฮ้ย มันน่ารักดีอ่ะ เหมือนบิงซูเลย คือนี่มันเป็นเหตุการณ์ไม่ปกตินะครับ ที่ Texas ปกติมันไม่เคย มันนานๆทีหิมะจะตกอ่ะ แบบ7 ปีตกที นี่อากาศเท่าไหร่อ่ะเนตตี้
-9
-9 my god แต่ความรู้สึกมันก็ไม่ได้หนาวขนาดนั้น ความรู้สึกมันหนาวเหมือนตอน0 องศานั่นแหละ เฮ้ย ไม่ หนาวแล้ว <laughs> พอมีลม แต่มันไม่ได้หนาวขนาดนั้น คือมันหนาวไปกว่านี้ไม่ได้แล้วมั้ง หรือว่าอาจจะต้องแบบ-20ไปเลยมั้ง เฮ้ย น่ารักจังเลย ตอนนี้มันก็กำลังตกปล่อยๆ มันเพิ่งตกเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนนะมันตกลงมาคล้ายๆละอองฝนเว้ย แต่ว่ามันเหมือนฝนที่เป็นฟอกกี้อ่ะ ลงมาหนาๆเลยนะครับ แต่ไม่เห็นเป็นหิมะนะเมื่อคืนนะ เนี่ยตอนเช้าถึงเห็นเป็นหิมะแบบนี้ แปลกตาดี น่าเอาน้ำแดงมาโรย ปั่นว่าปั่นจะปั้น snowman <laughs> ได้ไหมอ่ะ ปั้นหน้าบ้านดีกว่า อ้าวโอ้ยมันเย็นมือ มือแสบเลย ดีแล้ว วันเนี้ย ป่าน เมื่อวานอะ ป่านเอาของที่จะใช้ทำงานเข้าไปไว้ในบ้านหมดแล้ว เตรียมทำงานในบ้านนะครับ งั้นนั่งที่ระเบียงเนี้ยไม่ไหวแน่ ปกติป่านจะนั่งทำงานตรงนี้ สัปดาห์นี้เลยมาทำงานในบ้านแทนครับ ก็ ปูผ้าไว้เลย อุปกรณ์ก็อยู่อย่างนี้ แต่ว่ามันก็เลื่อยไม่ได้นะ ไม่งั้นฝุ่นมันจะฟุ้งบ้าน ป่านก็เลื่อยไว้ตั้งแต่ก่อนที่มันจะหนาวเมื่อวานนะครับ แต่อุปกรณ์พิเศษที่สำคัญก็คือเจ้านี่ มันเอาไว้แทนโต๊ะปากกามือจับได้ อย่างนี้ แล้วก็วางไม้ใช่ไหม มันก็จะได้ไม่เลื่อน ถ้ามันต้องการความแข็งแรงมาก เราก็ใช้แคมรัดข้างหน้าข้างหลังได้ ปลอดภัย นี่ ก็มี เก้าอี้ไว้นั่งพักผ่อน มันหนาวอ่ะ ไม่ไหวจริงๆนะ เมื่อเช้าที่ออกไปอ่ะ นี่ดูหิมะสิ เอาจริงมันก็ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับ แค่เนี่ย ก็ทำงานได้แล้วเนาะ เท่าไหร่อ่ะ2 คูณ 3 เมตร โอ้ยขาวโพลน นี่ก็ตอนเย็นแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 15 กุมภา เขามีประกาศเตือนเลยนะ แบบห้ามรถวิ่ง ห้ามออกจากบ้านอะไรเงี้ย นี่ดีนะที่ป่านย้ายเขาไปทำงานในบ้านอ่ะ แบบ หนาวมากเลยอ่ะ คือ ป่านเข้าใจแล้วว่าทำไมชาวยุโรปชาวไวกิ้งอะไรเขามีความเชื่อเรื่องนรกที่ต่างจากบ้านเรา คือนรกของเขาอ่ะจะเป็นนรกเย็น มัน ป่านเรียกมันว่าเนี่ยตอนนี้หนาวมากนะนี่ไม่ได้ใส่เสื้อออกมาเนี่ยแค่ไม่ถึง2 นาทีเลยนะครับ มันหนาวแบบเจ็บอ่ะ คือมือเนี่ยมือเจ็บหูเจ็บไปหมดเลย เหมือนโดนบีบ เหมือนโดนใครมาตีตลอดเวลา มันรู้สึก อันตรายอ่ะ คือถ้าอยู่นานๆอย่างเงี้ยป่านว่า มีสิทธิ์ถึงชีวิตได้เลยแหละ หรือเราเป็นคนเมืองร้อนวะ เราจะพยายามปั้น หิมะ เขาเรียนมา
เหรอ
ไม่รู้ว่ามันได้ป่ะไม่รู้อะ
เขาบอกว่าอะไร
มันต้องกลิ้งเอาเหรอ
มันนุ่มเกินไป
มันนุ่มอ่ะ มันเหมือนบิง มันละเอียดมากเลย แต่ป่านไม่รู้ว่ามันยังไงวะ นี่ก็ครั้งแรกเหมือนนะ ก็ต้องพยายามทำให้มันเป็นลูกบอลก่อนใช่ไหม มันก็อารมณ์คล้ายๆทรายนะ มันได้แหละ แต่มันต้องใช้ความพยายาม <laughs> ซึ่งความอดทนเรามีไม่พอ เนื่องจากว่ามันหนาวมาก งั้นป่านจะทำแค่นี้พอ ไม่ไหวแล้วจริงๆ เย็นมากเลยอะ แต่ว่าเราจะหาอะไรมาเป็นหน้ามันดีล่ะ เนี่ยมันไม่อยู่เป็นก้อน ป่านก็ไม่รู้มันทำยังไง แต่คือที่เห็นใน YouTube อะ เขากิ้งกิ้งเอาอะ แต่มันกิ้งไม่ได้เลยมันร่วนไปหมด มันน่าจะเป็นน้ำแข็ง <laughs> มันจะโทษโน่นโทษนี่นะ เนี่ยมันไม่เป็นก้อน แล้วล่ะ แค่นี้แหละ ไม่พัง แต่ดูไม่รู้เรื่อง <laughs> สนุกอยู่กันนะ เข้าใจละ ทำไมเด็กๆฝรั่งเขาถึงชอบเล่น เจ็บมากเลยอะ น้อง ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไป
อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆลูกหมี
ตอนนี้มือเขาไม่มีความรู้สึกแล้วอะ
มันจะละลายแล้วเนี่ย
เออ แต่มันจะเป็นเฉพาะอาทิตย์นี้นะ เดี๋ยวหมดอาทิตย์นี้มันก็ อากาศกลับมาปกติแล้วครับ
นี่เขาก็ไปหยดแก
โห เมื่อกี้ตอนปั้น snowman มือเจ็บมาก เจ็บเลยเจ็บ เจ็บบรรยายไม่ถูกเลย ไม่เคยเจ็บแบบเนี้ย จะว่าเหมือนโดนเข็มทิ่มก็ไม่ใช่อ่ะ เข้าใจแล้วแบบหิมะกัดแม่งเป็นยังไง เจ็บ เจ็บแสบๆ เจ็บ ตึงๆ <laughs> ระวังนะ <laughs>
เดี๋ยวข้าจะไปตัดเป็นลูก
ตรงถนนก็ โอ้ยอย่างเงี้ย โอ้ยเบสตรงนี้หนาเลย
โอ้ยเชี่ย
ตรงถนนนี้ก็คือ รถวิ่งไม่ได้จริงๆแหละ มันเป็นน้ำแข็งเลยนะครับ
โอ้ยระวัง
เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย เหมือนในหนังเลยที่มันเหยียบแล้วเป็น แตกลงไปอ่ะ นี่เป็นน้ำแข็ง โห นี้ก็เป็นน้ำแข็งบดเลยนะ ไม่กล้าเอามือจับแล้วอะ เจ็บ ก็คือ บรรยากาศแปลกตาดี
มาเร็ว
ละด้วย
ต้องสูงเลย
เคยมีโอ๊ยน้ำตาไหลเลยอะ ปีน้ำมูกไหลเลยจมูกแดงอะ
โอ้ยนี่ไง
เคยมีความใฝ่ฝันว่า อยากจะไปวาดรูปกลางหิมะ
คนนี้รองเท้าเหมือนถั่วเลยดูดิ
ดีแล้ว ไม่น่าจะไหวนะ คือเขาบอกว่า Texas เนี่ย ตกครั้งล่าสุดเมื่อเท่าไหร่นะ อะไรนะ
2017
เออหิมะตกล่าสุดอะปี2017แต่ก่อนหน้าปี2017อะ ก็คือ30ปีฮะ50ปีอะ